สวัสดีจ้ะทุกคน ป้านัทนะ ช่วงนี้ขาดน้ำตาลเลยทำเค้กบ่อยหน่อย วันนี้ป้าจะทำเค้กเอ่อ ส้มนะ อันนี้ส้มกระป๋อง หน้าตาก็จะประมาณนี้ จะเอาเนื้อส้มเนี่ยเรียงในพิมพ์ เนื้อส้มนี้จะอยู่ในน้ำเชื่อม เอาเนยไปละลายในไมโครเวฟ สามสิบ วินาที ใส่น้ำตาลแดงลงไปผสม เทส่วนผสมนี้ เนยกับน้ำตาลลงไปบน เนื้อส้มของเรา เทให้ทั่ว พักไว้ก่อน ตีไข่กับน้ำตาล ใช้แบบง่ายๆเลย ใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะ แต่ป้าใช้ไอ้นี่มันจะง่ายกว่า เพราะป้าปวดแขน ตีพอเข้ากัน นมสด น้ำมันพืช น้ำส้ม คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ร่อนแป้งลงไป แป้งสาลีกับแป้งข้าวโพด ผงฟู น้ำตาลวานิลา หรือวานิลาผง ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วย เพราะว่ามันเป็นเค้กเปรี้ยว เค้กผลไม้ มันจะฟูลำบากหน่อยก็เลยใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนิดหนึ่ง คนให้ส่วนผสมเข้ากัน คนจนฝ่าจะมองไม่เห็นเม็ดแป้ง ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ จากนั้นก็จะเทลงพิมพ์ วันนี้ใช้พิมพ์สองปอนด์ เขี่ยไล่ฟองอากาศนิดหน่อย นำเข้าตู้อบ จะเห็นว่าน้ำตาลมันจะออกมาข้างนอกเนี่ย เพราะว่าป้าวางก้นถาดผิดด้าน อันนี้มันถาดเปิดได้อุตส่าห์รองกระดาษแล้วมันก็ยังออกมา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นแล้วมาดูอีกทีหนึ่ง น้ำตาลออกมาข้างนอกหมดแบบนี้ไม่แน่ใจว่าหน้าเค้กข้างล่างเนี่ย จะฉ่ำหรือเปล่า ต้องคอยดูตอนที่มันเย็นแล้ว ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวป้าจะทิ่ม ใช้ส้อมเนี่ยจิ้ม จะราดด้วยน้ำส้มน้ำผลไม้ที่เหลือ เพื่อจะให้มันฉ่ำมากขึ้น น้ำผลไม้ตัวนี้ก็คือ เอ่อ ส้มที่เหลือจากในกระป๋องอ่ะ กับน้ำเชื่อมมันอ่ะ ป้าเอาไปปั่น แล้วก็เอามาราดมัน เพื่อที่จะให้เนื้อข้างในอ่ะ ของเค้กอ่ะ มันไม่แห้งจนเกินไป อย่าลืมนะว่าเค้กของป้าแต่ละครั้งที่ทำก็คือใช้แป้งขนมปัง ดังนั้นเนื้อข้างในของแป้งมันจะแตกต่างกับการที่เราใช้แป้งสาลีชนิดเบาทำ ใช้มีดแซะๆขอบ ตอนนี้ป้าก็คือคว่ำ เอาออกมาใส่ถ้วยแล้ว น้ำตาลออกไปเกือบหมด เพราะว่าพิมพ์ ของป้ามันแบบเปิดได้ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ยังฉ่ำอยู่ เดี๋ยวจะมาดูข้างในกัน เนื้อข้างในฉ่ำอยู่ เพราะว่า ราดเอ่อน้ำผลไม้ลงไป สังเกตไหม มันจะไม่แห้ง แต่ถ้าสังเกตเนื้อเค้ก มันจะไม่เหมือนเอ่อเค้กที่เราทำจากแป้งเบา คนที่นี่ก็จะใช้แป้งขนมปังนี่แหละทำเค้กโดยการผสม เอ่อแป้งข้าวโพดเข้าไป เดี๋ยวต้องมาชิมรสชาติจะโอเคไหม เนื้อข้างในฉ่ำ ใช้ได้ หวานกำลังดี กาแฟสักแก้ว เค้กส้มของป้านัทก็เรียบร้อย ถ้าใครชอบคลิปป้าก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ ป้านัทขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ